วันนี้เราจะไปบุกร้านหม่าล่าที่พุทไธสงนะคะ หม่าล่าคำแก้วค่ะ เขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านของเรามาสองปีเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆเลย น้องมาทานเกือบทุกวันค่ะ จากพุทไธสงต้องขับรถมาทานที่นาโพนะคะ น้องก็เลยบอกตัดสินใจที่จะซื้อแฟรนไชส์ของเราไปขาย ก็ขายดีค่ะ เรตติ้งดีมาก ลูกค้าติดใจ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งกับสิ่งที่น้องทำณตอนนี้นะคะ บ้านเตยพุทไธสงนะคะ เราจะไปหาน้องคำแก้วค่ะ ซื้อหม่าล่าพี่มาขาย
เอาตรงๆพี่ปอมแปมเราเป็นคนชอบกินหม่าล่า
ใช่ไปบ่อยมาก
เนาะ น้องเป็นคนชอบกินหม่าล่าตรงๆคือไปกินที่ไหนก็ตามทำไมเรารู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นมันคือแซ่บมันคือเลิศมันคือปัง
อ่า กินแล้วมันถูกปากถูกใจ
ใช่มันถูกปากถูกใจ
ซื้อซื้อแฟรนไชส์มาเนี่ย คืนทุน
คืนทุน
ภายในกี่วันนะ พี่คาดว่าไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนจริงๆบอกได้เลยว่าคือถ้าสมมติเราเราเอาไปแล้วเนี่ยคือถ้าเราทำเยอะเนี่ยบอกได้เลยว่าวันแรกก็คือเกือบคืนแล้วอะพี่พี่ปอมแป
เห็นไหมคะ
ม
วันแรกนะคะ
วันแรกก็คือแบบลูกค้า
ครึ่งครึ่งแล้วค่ะ
ปังๆมาก
ออเดอร์แรกครับกำลังจะไปส่งที่โรงเรียนพุทธสงฆ์
คือทำไมลูกค้าหม่าล่าคำแก้วนี่คือเน้นผู้ชายเหรอคะ
ไม่รู้ค่ะแม
ผู้ชายเป็นหลักเลยใช่ไหม่คะ เยอะมากเนี่ย มีแต่น้องๆผู้ชาย ยังไงคะ
เขาคงหิวหมาล่าแหละแม่ใช่
ใช่เหรอ หิวหม่าล่าหรือว่าหิว
หนูอะหิวเขา
อ้าวเหรอ
ก็คือผู้ชายมาเราแถมสองไปเลย
ค่ะ ถูกมาก
เออไม่มีใครเอาอ่ะพี่
รู้สึกว่ามันอร่อยจริง ๆ คือผมพูดไม่ถูกอะรู้สึกแค่ว่าในใจว่ามันอร่อยคือรสชาติมันจัดจ้านมันแซ่บมันมันถึงเครื่องถึงทุกอย่างอะพี่
ต่างไหม
แตกต่างมากครับเพราะว่าหมาล่าบางที่เขาแบบเอาน้ำจิ้มมาราดแล้วก็นี่เฉยๆตอนตอนเราย่าง อันนี้คือเขาย่างก่อนแล้วมา อันนี้ทีหลัง
ที่สำคัญคือหมูของเราอ่ะ คือเราหมักด้วยนะ
ใช่ครับแล้วเป็นหมูหมักด้วย
หมูหมักพริกไทยดำ อร่อย
มันอร่อยมากครับ มันไม่เหมือนแบบ ถ้าเรากินร้านอื่นจะคิดว่าเหมือนเหมือนกินหมูย่างจิ้มน้ำจิ้มเฉยๆ
อือฮึ
แต่อันนี้มันไม่ใช่ มันแตกต่างกันแบบคนละแบบกันเลย
อืม
เลยทำให้ผมติดใจนี่ผมอยู่ผมอยู่ในเมืองนะผมขับรถมากินที่พุทไธสง
อืม
คิดเอา
เขาติดใจหม่าล่าหรือติดใจหนูอะคะพี่ เขาต้องติดใจหนูแหละ <chuckles>